สบายดีป่าลุงสบายดียามแลงแลง ยามเฮ็ดแนวกิน
เที่ยงยังคนเลยลม
สบายดีพี่น้อง หั่นหมูพี่น้อง สบายดี
สบายดีท่านผู้ชม ผัดกะเพราหมูพี่น้องไปสอกตู้ประเทศหมูอยู่ ตอนหนึ่ง หอยแทกก็มาแต่เห็ดหัวหน้าใต้แล้วก็ผูกงัว แล้วไปซับหน่อไม้มา หน่อไม้อยู่กลางหน้าพี่น้อง
ม่อนเฮ็ดหยังน่ะ
ได้หลายเติบ
อืม อืมคุยกัน
เอาทุงอยู่หลังตู้เย็น
เอาจุง
อ้าวตายรับตายไป ตกใจเด้อโอ้ย เอาไปตกใส่หน้าผากกูเนาะมันชา
นี่ก็ จะ ว่า กระซ้ำสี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 ชมพูน่ะ เจ้าดึกไปบ่แม่มันตกไปอยู่พู้เฮาเฮาก็เห็นตอนล้างแล้วเฮาก็เลยเอาไปแช่ไว้ เสียงหยังอีกล่ะ พ่อนี่เจ้าเบิดได้น่ะ เบิ่งก่อนเด้ออืม คือแสงแดดนี่แหม่แสงโทรศัพท์เจ้าน่ะ เบิ่งหน่อยกว่า
ทำยังน้อยจะขึ้นไปให้เจ้าเอ๋ยเติม มันยังปลูกต้นไม้อยู่
เจ้าไปไปทางใดแม่ เจ้าคือหูเจ้าไปแหวเขาบ่ จูจีจูจีจูจี
ไปอยู่ใกล้แค่บ้าน
ทาง เขาแล้วไอ้ยะ แม่กับไผไปไส
น่ะเข้าไป
เฮาแหละบ่เห็นเฮาแหละเอากับไผตัวมันเบิดน่ะมาดัง
ได้สิกินแซ่บกินได้หลายคือเก่าเด้พี่น้อง กินแซ่บแซ่บอยากกินได้เยอะๆคือเก่า
เจ้าลดหุ่นแหน่เจ้านะ
อืมชุนชุนชุน
อืม โอ้ my god เจ้าคือทอดเจ้าแท้ ตุตุยัง ตุดัง อืม เอาฟูลงไปทอด เอาหมูบ่แม่นฟูเนาะ กล้องเจ้าคือเป็นแบบนี้วะ มันมัวมัวหน่อยนึง อ๋อ <coughs> อืม
ของเพศนี่ไก่ ไก่ทองก็มาเล่นน้ำลืมถ่ายคลิปซะเมากันเมื่อย <laughs> น้องมามันถิ่มระเบิด
แม่เจ้าเอาหมูลงไปในนั้น
น้องว่ามันถิ่มระเบิดใส่เทียงพี่น้องไก่ทองกันนะ น่าร้อย
เออระเบิดแบบ <laughs>
กระทินจนบ่
จม จมไปแล้วหล่นปอกลงโลด
กระทินจนบ่กินข้าวเที่ยงนะแม่กินข้าวเที่ยงกับอัน อ่า
ทอดไข่ เอ้ยบ่แม่น
แกงพอที่แท้แกงไข่พี่น้องแกงไข่เด้อบ่แม่นแกงไก่ ไข่ยังสองหน่วยสามหน่วยเพิ่นแกงครับไข่ก็เบิดเพราะไข่
แล้วมันก็ทิ้งระเบิดใส่เดิน <laughs> แล้วก็ใส่เถียง
ไก่ทองยิ้มทิ้งถิ่มระเบิดใส่เที่ยงหน้าพี่น้องโจมลงนั่นก็บ่ทัน คนแตกอึ้นโหลด
อันเฮาเอาลงหล่นปอกลง
หล่นปุก
เสียงแปะ
ผักบ่มีได้อพี่น้องชุดนี้มีแต่บักถั่ว ถั่วก็น้อยเดียวนะบักถั่วก็แพงพี่น้องเอ้ย
อืม อืม อืม
จามบาทเดียวน้ำมูกย่อยเลย
ดับปาดาดา แม่เจ้าเหลือกตาได้อยู่แม่แม่ นั่นนี่ หมู่เรามันเหลือกตาบ่ได้เลยมันเฮ็ดมันเฮ็ดบ่ได้มันต้องหลับตาเอานั่นนี่ เห็นแต่หัวจ้ะเอ้ยบ่แม่นเห็นแต่เห็นแต่กระโตข้อยบ่เห็นหัว
น้ำมันไห น้ำมันไห
มันนี่
ตาลลงนิดนึง ก็รสดีลงนิดนึง โอเคค่ะ มาเบิ่งใกล้ๆแล้วก็รอแซ่บบัดนี้
เบิ่งใกล้ๆอึบอ่าเฮาใกล้ได้พอส่ำนี้
เห็นอยู่บ่ล่ะ
แม่ เบิ่งไปเบิ่งมานะมันคือตัวเจ้าเอาไปเฮ็ดกับกับข้าวนะ คือเขาเอาไปเฮ็ดกับข้าวนี่แหละ แบบเอาไปสั่งบ่ได้กินหลาย
กำลังตักข้าวพี่น้อง แซ่บๆนะกันพี่น้อง เสร็จแล้วอาหารถ้วยเดียววันนี้ ผัดกะเพรา หมู ใส่ถั่วฝักยาว
พูนพี่น้อง
อ่าพอแกงพี่น้องหน่อไม้
ลูกไปของคำ
หน่อไม้กลางหน้าเด้อพี่น้องกอเดียวอยู่กลางหน้าปู้
น้ำมัน น้ำมันไข่เด้อพี่น้องเด้อ
หน่อไม้ไผ่ป่า
มาอีกรอบพี่น้องขออภัยน้องบ่ได้ใส่เสื้อ
ถูกยากบ่จะบ่ใส่
เขาผ่านกล้อง ไป
ถูกยากเลยพี่น้องพังกับคักเพื่อสิถูกนะยาก
อืมถูกยาก
<laughs> มันคือบ่ใส่เลย
แค่อะไรก็บ่ได้ใส่เลยเนาะ เสื้อ
เห็ดหัวหยงลุงตุง
เสื้อเฮ็ดเวียก
มาท่านผู้ชม กินข้าวแรงด้วยกัน
ไปเฮ็ดเวียก
โอ้ยอย่าไปเชยผมนะโว้ย
เลยยังแล้วบ่ได้
หอนได้บาทนี่
ผัดกะเพราหมูสับ
ลมกับเอามาให้ฮ้อน
ผัดลมไฟหมด ห้องเสียบจนหมดไฟ
เสียบน้ำมันสิเบิดไพ่ได้จังได
อืม
บ่
แตกตบเลย
มาถามเจ้านะตอบนะแม่
อืม
เอาเสียบน้ำมันสิเบิดไพ่ได้จังได๋ก็เสียบนะ มันต้องเปิดแล้วว่าจังเบิดไพ่ เจอเขาเริ่มเอียงสบายดีป่าลุงมากินข้าวนำกันเด้อ เอามาโรยหนาคือกับเขา
จะเป็นอะไรรสชาติก็ได้
อ้อ
เออเป็นน้องก็เป็นคือเจ้าพันธุ์กับเขา
บืน
อืมหมาเขาเจ็บเด้
บืนว่ายังวันผิด
แถวปงใหม่
ลงหาหน่อไม้บ่มีเสือพ่อเฮ็ดนี่ล่ะอยู่เฮียง หามาตื่มตัวนี้บ่
อืม
เออพอแกงอยู่บ่
หมูตอนหนึ่ง <coughs> ตอนจะมีแหละ นี่เพราะ
อืม
บอกปลาลูกยังไม่ได้บอกแกเนาะ
บ่ได้ไปเลาะทางใดเนาะพี่น้อง กินแต่ข้าวนี่ล่ะเผาแต่เที่ยงหน้านี่ล่ะ
สิวาน พ้นมาสิวานนี้กะ บ่ตาเลย หมูเอาหมดเลย กลมกระแสกระปุกก่อน เราเริ่มทุกแบบ
ตกเลยบ่
อืม ลงทงใต้อะซุกเบื่อแนมไปเขาจะเคลื่อมเขา ได้ก็ได้ปอง ยกเอาสองตาก่อน
อย่าวานห่างเลยเด้อ
สำคัญว่านไปแต่ปีอยู่ไหม
แล้วเพื่อจะบอกนะปีจะบอก
มันบอก
ทำวันแต่ปีหน้าห่าง
มันบอกออกเนี่ย
ทำวันเผื่อไว้
ตาหนึ่งห่างตาหนึ่งว่าห่างจบ
บ่ได้เอาน้ำมาไว้กินทำไม เพื่อม้ากันยัง
อืม อย่าเหตุกัน เราจะกิน ว่าเสียว่าจะ
ลาเลยพี่น้องพอกันคลิปหน้าจ้า
สบายดี
สวัสดี